ตัวนี้นะครับถ่ายให้ดูความสวยงามนะครับ ความสมบูรณ์สวยงาม สายกัดนะครับตัวนี้ จับยาวมากครับ กระดูกนี่ยาวมากเลย กระดูกใหญ่มากครับ คึกคักนะครับ สายกัด ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เจ็ดเดือนนะครับ พรุ่งนี้จัดส่งนะครับ ปลายทางบุรีรัมย์นะครับ สวยมากครับตัวนี้ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ